วันหนึ่งคุณวิเชียรเสียชีวิต
เสียชีวิตกระทันหันค่ะอาจารย์
กระทันหันเลยนะ
กระทันหันคือแค่เข้าโรงพยาบาลติดเชื้อในกระแสเลือด
อืม
แล้วรักษาไม่ทันเวลา
อืม
นะคะก็เลยเสียชีวิตแบบภายในระยะเวลาแบบไม่เกินสองเดือนค่ะอาจารย์
อื
ในช่วงของการรักษาเนี่ยนะคะ
ม อ่าในช่วงของการรักษานี่คุณวิเชียรเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานถูกป่ะเพราะป่วยถูกป่ะ
ไม่เกินสองเดือน เพราะป่วยใช่ค่ะ
แล้วธุรกิจมันดำเนินต่อไปได้ไหม
ก็ดำเนินต่อไป
ขาดหัวหอกอ่ะ
ภายใต้ของการที่ให้ทางลูกที่ที่
อ๋อลูกของเขา
ฝึกฝึก ฝึกให้ดูแลบริษัทด้วยแต่ไม่ไม่ได้มี
ไม่ได้มีหุ้นอะไร
เรื่องของหุ้นหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะคอยช่วยบริหารงานมาช่วยพ่อทำงาน
อ๋อ อืม
นะคะมีภรรยาที่มาช่วยกันทำงานอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมแต่ว่าคนอื่นๆที่เป็นหุ้นลมก็เป็นพนักงานโดยทั่วๆไปอยู่แล้วก็ทำงานกันไปตามตามที่เคยทำมา
อ่าใช่ใช่ ตามหน้าที่
ตามหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณวิเชียรนี่ติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่ๆมันติดเลยไหมไอ้ติดเชื้อในกระแสเลือด
เออรู้สึกว่าป่วยค่ะอาจารย์ป่วย <laughs> ป่วยมีอาการไข้ขึ้น
<laughs> ป่วยป่วยอ่ะ อ๋อ
อ่า พอมีอาการไข้ขึ้นก็เลยเออเขาเรียกว่าไข้สูงอะค่ะในในในช่วงแบบรวดเร็วเลยอะแป๊บเดียวช่วงช่วงหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลก็บอกเป็นไข้
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็ตรวจเลือดก็พบว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะเราก็การติดเชื้อในกระแสเลือดนี้ก็คือรักษาไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตามกระบวนการรักษาอันนี้ไม่ไม่ขอลงรายละเอียดนะคะเพราะไม่รู้
อืม อ่า อ่าอ่า
นะคะรู้แค่นี้แล้วก็เลยเสียชีวิต
แล้วอายุเขาเยอะไหมคุณวิเชียรเนี่ย
อายุเยอะแล้วค่ะอายุเยอะแล้วด้วย
อ๋อก็เป็นไปตามวัยก็ได้นะแต่ว่าทำงานหนักขยันขันแข็งมาตลอดชีวิต
ใช่ใช่ อาอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าโรคเก่าด้วยค่ะอาจารย์ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่ติดตัวมาแล้วพอมาติดเชื้อก็เลยนั่นแหละค่ะ
อื
อ่า
มก็เป็นเรื่องเศร้านะฮะที่อยู่ๆหัวหอกของบริษัทของของห้างหุ้นส่วนเนี้ยเสียชีวิตไปคราวนี้ธุรกิจมันควรจะต้องดำเนินต่อไปไหมอ่ะเพราะว่าขาดหัวหอกคนสำคัญแต่ว่าธุรกิจมันก็เป็นระบบของมันไปตั้งสามปีแล้วนะแล้วก็รุ่งเรืองด้วย
ค่ะหลังจากขาดผู้นำไปเนาะอาจารย์
อืม
ก็คุณวิเชียรนะคะก็ได้ดำเนินการ
คุณวิเชียรดำเนินการ
ทำ ไม่ค่ะทางญาติอะค่ะทางญาติก็ได้ดำเนินการคือประคองบริษัทเอ้ยประคองห้างส่วนนี้ต่อไปในในส่วนที่แบบมันฉุกเฉินหรือมันสำคัญ
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันก็ดำเนินทางพิเอ่อพิธีศพทางศาสนาไปด้วย
พิธีศพอืม
นะคะก็จัดงานศพอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียบร้อยแล้วก็ว่ากันไปผ่านมาสักประมาณไม่นาน
ผ่านมาไม่นานนี่หมายความว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
เสียชีวิตก็จัดพิธีศพอ่าธุรกิจมันก็ควรจะต้องดำเนินต่อเป็นคุณเนี่ยคุณเป็นลูกคุณจะดำเนินธุรกิจต่อไหมสมมุติว่าคุณคุณมโนตัวเองเลยนะว่าคุณเป็นลูก
ครับ
แล้วธุรกิจของพ่อดำเนินไปอย่างดีกำลังรุ่งเลยกันแบบกราฟกำลังขึ้นเลยอยู่ๆพ่อเสียชีวิตกระทันหันโดยที่เราไม่ได้คาดฝัน ถ้าเกิดคุณเป็นลูกคุณจะทำยังไงคุณต้องเข้าไปช่วยธุรกิจพ่อก่อนตั้งแต่พ่อป่วยแล้วจนพ่อเสียชีวิตคุณต้องเข้าไปถูกป่ะ
ต้องเข้าไปครับ
แล้วคุณมีเป้าหมายยังไงต่อ
ต้องต้องวางแผนต่อครับว่าหลังจากพ่อเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเราต้องไปยื่นศาลต่อครับเพื่อจะ
อืม
เป็นผู้จัดการมรดกซะเลยจะได้ จะได้แบบว่าปลอดภัยไว้ก่อน
อ่าถูกต้องแล้วค่ะอ่า
อ๋อ
ไม่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสุดท้ายอ่ะเวลาดำเนินการทางราชการเองอะไรทุกอย่างอ่ะมันจะได้เรียบราบรื่น
อ่าอ่า
อ๋อ
โดยที่ไม่มีปัญหา
อื
อ๋อ
ต้องรอคนคัดค้านให้เสร็จสรรพซะก่อน
ม
อืมอืมคุณมองในเรื่องมรดกเลยนะอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของธุรกิจของพ่อคุณน่ะที่ที่ชื่อคุณก็ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนในในห้างนี้หรอก
ใช่ครับ
คุณก็คุณก็มาช่วยดูแลแล้วคุณคิดว่าคุณจะไปต่อกับห้างหุ้นส่วนนี้ไหมธุรกิจกำลังรุ่งอ่ะแต่แต่คนอื่นๆนี่มันดูแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
ถ้าเป็น
ถ้าเป็นคุณคุณจะทำไง
ไปต่อสิครับ
อ่าไปต่อนะฮะงั้นเดี๋ยวมาฟังกันหลังพักเบรกนะฮะว่าคุณโมเมโลแบบไปต่อแล้วธุรกิจนี้จะไปต่อไหมครับ
ค่ะ
รายการ Moneyshort ดำเนินรายการโดย มานพสีเหลือง และกนกไลวินบุรินทร์นันท์
Money short.
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม.